สวัสดีครับตอนนี้นะครับวันนี้วันหยุดนะครับ ก็โควิดเราก็ไปไหนไม่ได้เลย เราก็เลยคิดว่าน่าจะมาร้านกาแฟเนาะแถว คลอง 16 นะเพราะว่าเรากะว่า ถ้าเราไปกางเต็นท์เราก็จะมาแวะที่นี่แต่ว่าในเมื่อไปกางเต็นท์ไม่ได้ในช่วงนี้เราก็เลยแวะมาดูกันก่อนนะ ร้านนี้นะครับชื่อว่าร้าน Duklong Cafe นะครับ อยู่แถวถนนรังสิตนครนายกนะครับ อยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ที่แถวๆองครักษ์เนี่ยนะครับ บรรยากาศดีครับเพราะตอนนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวด้วยเนาะ ก็เย็นๆลมๆมีลมพัดเอื่อยๆแล้วก็มีคลองมีอะไรให้เรานั่งมันก็ไม่ร้อนไม่อบอ้าวนะเหมือนอย่างที่เราไปแถวนครปฐมพวกนั้น ก็ริมคลองไปล่องสวนเหมือนกันแต่ว่าร้อนนะเพราะว่าลมมันไม่ระบาย ที่นี่เขาก็มี สองส่วนนะทางด้านหน้าก็จะเป็นร้านกาแฟนะมีขนมมีเบเกอรี่อะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะเดินเข้าไปข้างในเนี่ยมันจะเป็นร้านอาหารนะจะเป็นพวกส้มตำเป็นพวกอะไรอาหารต่างๆนะอยู่ริมน้ำแล้วก็ ตรงริมคลองเนี่ยก็จะมีลมเย็นนะมีที่นั่งพักผ่อนด้วยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันข้างในนะว่ามีอะไรตอนนี้เรานั่งชิลอยู่ริมคลองนะครับ แล้วก็ กาแฟ หรือเครื่องดื่มอะไรพวกนี้ผมชิมแล้วก็โอเคเลยนะกาแฟอร่อยนะตอนแรกนึกว่ามันจะจืดๆนะแต่จริงๆก็รสชาติดีนะอร่อย อันนี้ผมสั่งไอ้นั่นไป ฮันนี่โทส อร่อยครับกินโอเคเลย เมื่อกี้หิวข้าวมาอิ่มเลยเนาะเดี๋ยวเรานั่งพักตรงนี้อีกสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรเนาะ รู้สึกว่าเจ้าของบ้านเขาก็จะอยู่ข้างในเนาะเจ้าของร้านมีบ้านอยู่ข้างในแหละสวยดีเหมือนกัน บรรยากาศดีริมคลองชิลครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบ้านของเจ้าของบ้านเขานะ มันก็อยู่ในนี้ ข้างในข้างหน้านั้นเราก็จะเป็นร้านอาหารที่เราบอกนะ มีส้มตำมีอาหารอะไรขายเนาะ แต่ตรงนี้ก็ตรงไปข้างหน้าเราจะเป็นคลอง อยู่กันนะครับ มีเต็นท์ด้วยครับของวิดาลิโดนะครับปาร์ตี้เห็นแล้วก็ดูสวยดีนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับเป็นเต็นท์ ทรงกระโจมนะครับของวิดาริโอนะครับผม อันนี้ เป็นน่าจะเป็นไซส์ธรรมดานะนอนได้2คน ผมดูในรูปแล้วมันก็ไม่ค่อยสวยนะ แต่พอมาดูของจริงแล้วเขาอยากจะมีไว้ครอบครองสักอันหนึ่งเนาะ ดูอุปกรณ์เขาเนาะข้างหน้าเขาก็โอเคสำหรับ2คน ดีมากเลยครับ เดี๋ยวกลับไปบ้านต้องจัดสรรงบประมาณนะฮะ เพื่อให้ได้มานะครับผม โอเคครับ นี่นะครับวิดาริโอนะครับ วิดาริโดเนาะ สวยงามมากเลย สวยงามครับผม โอเคครับ นี่นะครับ นี่คือทางเดินที่จะเดิน ลงไปที่ริมน้ำนะครับ สวยงาม เอาละครับ หลังจากที่เราเดินเที่ยวกันจนอิ่มหนำสำราญแล้วก็ วันนี้ก็เป็นทริปสั้นๆนะครับ แก้เบื่อในระหว่างที่โควิดเราไปไหนไม่ได้นะครับ ถ้าใครว่างๆนะครับ ก็ลองมาดูกันได้นะครับ ที่ Duklong Cafe คลอง 16 นะครับ ก็ไปมาสะดวกนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ลมเย็นริมคลองนะครับ ถ้าใครว่างก็แนะนำนะครับ มากันช่วงนี้ แล้วก็วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่สถานที่หน้าไม่รู้จะไปที่ไหนแก้เบื่อนะครับผมติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ